หลังบ้านหรือเปล่า
เสียงมันได้ยินใช่ไหม กูลังเลว่าออกไปเป็นพวกผีแบบแกล้งพวกกูเงี้ยให้กูเราก็กูออกไปอะหรือว่าเฮ้ย ผีผีอยู่ในหม้อเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ลาซูใช่ลาซูไหมออกมา
อืม
เฮ้ย
เหี้ยไม่เหรอ
นี่ไงนี่ไง
อืมนี่ป่ะที่นี่ป่ะ
พี่พี่ พี่พี่น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่
ใช่ไหมใช่สูไหม
ใช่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 
ใช่สูไหม
โอ้โหผมยาวขึ้นมากเลยนะ
โอ้แกไม่ตัดผมเหรอข้างในอ่ะ ลาซูลาซูใช่ลาซูไหมแต่เสื้อใช่จำเสื้อได้
ใช่เสื้อเสื้อเราให้ไง
เสื้อได้เยี่ยม ลาซูเอามึงมึงไม่เข้ามาน้องกลัวหรือเปล่า ลาซู ลาซู ไม่ต้องกลัวพี่ไม่
กินไม่ทำไรกินไม่ทำไร กินไม่ทำไรกินไม่ทำไรคุยกัน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับผม
ตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปตอนนี้ทุกคนนะ นี่ก็น่าเกือบสองทุ่มละ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดกับคนใกล้ตัวมากๆพี่นะ
มีเรื่องทุกคนมีเรื่องแบบ เป็นเรื่องกันต้องตามตามหาตัวแล้วทุกคนนะ
แล้วก็ตกใจมากที่ กลับมาถึงบ้านผมไปเล่นบอลกลับมากลับมาน้องชายผมรอที่บ้านแล้วก็ด้วยเหตุที่แบบน้องจะเล่าให้ฟังคือแบบผมตกใจนะ ไม่คิดจะเป็นอย่างนี้ทุกคน
ใช่
เพราะว่าเรามันเป็นคนใกล้ตัวเราจริงๆแต่ผมให้น้องชายผมอะ
อืม
เล่าเหตุการณ์เหตุการณ์คร่าวๆให้ฟังก่อน ซึ่งผมรู้แค่ว่า ลาซูลูกคนป่ามีปัญหาแล้วตอนนี้ น้องบอกว่าเกิดเรื่องชกต่อยที่เมืองลับแลพี่ เรื่องตีกันนะทุกคนกับเพื่อนหรือเปล่าน่าเป็นกับเพื่อนนะ แล้วก็เพื่อนคนนั้นเจ็บสาหัสใช่ไหมกิต
ใช่กับเพื่อน เพื่อนเจ็บสาหัสเลย
เพื่อนเจ็บสาหัสแล้วก็ตัวเองก็หนีออกมา ไม่รู้หนีออกมายังไง ใช้เอาสร้อยใครมาหรือเปล่ารู้ไงหรือว่าใช้สิ่งที่ตัวเองมีเฮ้ยมาแล้วกิต เฮ้ยรีบปิดประตูดิ ปิดประตูกันแล้วจะมีคนมาเห็นแล้ว เราไม่อยากให้ใครรู้เราทำอะไรทุกคน เมื่อกี้เหมือนจะมี คนรู้จักมาที่บ้านนะผมเลยปิดกล้องก่อนเพราะไม่อยากให้เขารู้ความลับเรื่องนี้ทุกคนนะ แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าลาซูเป็นยังไงบ้างกิตเพราะว่าแกก็เอามาตั้งแต่ ช่วงเช้าอ่ะ
ใช่ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
มีปัญหาที่แบบเราไม่คาดคิดว่าจะเกิดกับลาซูเพราะว่าเราไม่คิดว่าลาซูเป็นคนอย่างนั้นทุกคนนะ อาจจะเป็นเพราะ
หรือว่า
พูดอะไรฝังใจลาซูหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนพวกนั้น
เออ
ลาซูอาจจะ
เยาะเย้ยอย่างเงี้ย
พูดอะไรแบบ
โมโหแทงเหมือนแทงใจลาซูอะ
พูดให้โมโห พูดให้แทงใจพูดแบบทำให้แบบว่ารู้สึกน้อยใจหรือเปล่ามีอารมณ์เงี้ย
แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าลาซูเป็นแต่ไรดีไงจะไปอยู่ที่ไหนจะไปอยู่กับใครแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นกับลาซูหรือเปล่า ซึ่งผมก็ใจหายใจคว่ำมากรู้ข่าวนี้ทีเพราะว่าผมไม่อยากให้ใครต้องมาเจอเรื่องนี้อีกเช่นลาซูบาลูเนี่ยคือเราเป็นห่วงเขามากพี่ พี่พี่ครับ ผมกับน้องชายคุยกันอยู่ว่าจะนั่งรอแป๊บนึงก่อนเพื่อลาซูจะมาหาเราแล้วก็ ใจน้องชาย จะคอยแบบให้น้องชายสื่อสารกับคนลับแลว่า มีข่าวลาซูบ้างไหมเพราะว่าลาซูก็เป็นคนสำคัญในเมืองลับแลเหมือนนะเพราะว่าบาลูอ่ะก็คอยคอยช่วยเมืองลับแลใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้บาลูออกมาอยู่ถ้ำไงลาซูไม่ได้กลับมาด้วย
บาลูรู้เรื่องยังคิด
มารู้ยังไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ยรู้ว่าลูกเขา
เนี่ยถ้าบาลูรู้เรื่องอะคงเป็นเรื่องใหญ่แน่ทุกคนนะบาลูน่าจะกลัวจะบาลูจะโมโหแล้วก็จะ
หนีออกมาเนี่ย
ไปทำร้ายลูกหรือเปล่ากลัวจะไปลงโทษลาซูเราก็สงสารนะเราไม่รู้ความผิดว่าใครทำกันแน่ใครถูกใครผิดเรายังไม่รู้ทุกคนตอนนี้นะเราต้องแบบหาเรื่องจริงให้ได้ก่อน แต่ตอนเนี้ยลาซูอยู่ที่ไหนเราไม่สามารถจับพิกัดได้เลยรู้พิกัดได้เลยทุกคน ก็ภาวนานะให้ลาซูปลอดภัยแล้วก็ ถ้าลาซูจะมาหาเราจริงๆหรือว่าคิดถึงเราเป็นคนแรกเนี่ยไม่กล้าเข้าไปหาพ่อใช่ไหมกลัวความผิดเงี้ยหรือว่าไม่กล้าเจอคนลับแลกลัวความผิด
เราจะค่อยๆกล่อมก่อนเพราะว่าอาจจะยังตกใจอยู่ยังกลัวอยู่ ซึ่งตอนนี้องครักษ์ต่างๆมาตามหาตัวลาซูกัน เพราะว่าน้องคนนั้นที่โดนลาซู
ทำร้าย
ทำร้ายเนี่ย ก็สาหัสเหมือนกัน
เหมือนแบบเขาว่า
อาการโคม่าเหมือนกัน
ช้ำในเหมือนกันมันตบตีหนักพอสมควรทุกคนนะน่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน อย่างที่บอกครับน้องเริ่มเริ่มโตฮอร์โมนก็เริ่มแบบว่าอย่างเงี้ยนะ
อืม
ความอารมณ์อะไรเงี้ยก็จะควบคุมเราได้ยากขึ้นอารมณ์ร้อนมากง่ายขึ้นอย่างเงี้ย โอเคทุกคนทำไงดีเลยปูจะปรึกษากันยังไงดีอย่างเงี้ยจะ ออกไปตามหาตอนนี้หรือว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวไปตามหาก่อนก็ได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องชายกิจผมน้องชายออกไปตามหาส่วนเราสองคนจะรออยู่ที่บ้านนะ
อืม
เพื่อได้ข่าวลาซูหรือว่าไงเราจะรีบบอกกิจนะให้กิจมาหานะ
เพื่ออะไรใช่ไหม
อืม
โอเคป่ะโอเคป่ะกิจ
โอเค
พาองค์ชายไปตามหานะ
ได้
อยู่ป่าแถวไปดูแถว น้ำตกแล้วพอแกกลับไปที่เก่าแกเงี้ยแถวถ้ำเงี้ยพอแกอยู่รอบถ้ำเงี้ย
ได้
ถ้ามีข่าวไงบอกกูนะโอเคทุกคนก็ภาวนาให้ลาซูปลอดภัยแล้วให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจที่นะกดไลค์กดแชร์ที่แล้วก็ ขอให้ลาซูปลอดภัยลาซูของทุกคนลาซูของพี่ เอฟ ซี ปลอดภัยทุกคนนะ
อืม
อย่าให้เกิดอันตรายเลยทุกคนไป พี่
พี่
ผมได้ยินเสียงใครร้องไม่รู้ทุกคนผมไม่ได้ยินเสียงทั้งคู่นะ
ได้ยินเสียงชัดมากเสียงเหมือนเด็กผู้ชายร้องไห้ข้างหลังนี้
เราก็สังหรณ์ว่าเป็น ลาซูหรือเปล่าวะเล็ก ใช่เปล่า เรายังไม่กล้าออกไปดูส้นสุ่มห้าเพื่อ เพื่อไม่ใช่แย่ทุกคนนะเพื่อหูฟาดผีเรียกออกไปข้างนอกบ้านเงี้ยอันตรายนะผีป่าเงี้ย เห็นปะ ใช่ปะ
นั่นก็เจนชายมาบ้านผมก็มีผี อ่าแล้วผีสาวตามหา มีเสียงไหมมีเสียงร้องไห้พี่ เสียงมันเด็กร้องไห้พี่นะ
เฮ้ยเสียงไงวะ กูได้ยินเสียงเข้ามาในหูเลย
ลาซูเหรอ ลาซู ลาซูเหรอ
ทุกคนได้ยินเสียงไหมทุกคนได้ยินเสียงไหม ลาซูถ้าเป็นลาซูออกมาออกมาคุยกับพี่มาออกมาไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวลาซูออกมาออกมาออกมาคุยกัน
ลาซู
อยู่ไหนออกมา ไม่มีใครทำอะไรลาซูหรอกมาคุยกันดีๆมา
ลาซูเป็นไรวะทำไมต้องร้องไห้ใช่ลาซูบอกเลย เฮ้ย
นี่ไหมนี่ไหม
คนได้ยินไหมทุกคนเสียง คือลาซูไม่ไม่โผล่ตัวออกมาพี่ลาซูอยู่อยู่ตรงนั้นเหรออยู่อยู่ตรงตรงกล้วยอะนะ
ผมยังไม่กล้าออกไปเท่าไหร่ผมกลัวเป็นพวกผีวิญญาณที่
ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินปะ
หลอกเราพี่นะได้ยินเสียงร้องไห้ไหม
พวกนี้มันเข้าบ้านไม่ได้ไงครับตรงๆมันเข้าบ้านไม่ได้มันต้องอยู่ข้างนอกเพื่อหลอกล่อเราออกไป
ลาซู
ได้ยินปะ ไปดูไปเลย ลองมาดูไปละ
ไป ทุกคนครับเดี๋ยวผมกับยายจะออกไปดูกันว่า ลาซูจะอยู่ หลังบ้านหรือเปล่า
เสียงมันได้ยินใช่ไหม กูไม่ลองดีว่าออกไปเป็นพวกผีแบบแกล้งพวกกูเนี่ยให้กูหลอกล่อพวกกูออกไปอะหรือว่าเฮ้ย ผีผีอยู่ในหม้อเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
มาตามพวกกูมาก่อนเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
กูออกไปปุ๊บทำอะไรไม่ดีกับเราเนี่ย ว่าลองคิดดูก่อนกูออกไปเพราะว่ากูไม่กล้าเสี่ยงจริงครับอะไรขึ้นมาในบ้านอยู่กันแค่สองคน แย่นะ
เสียงเงียบเลยทุกคนเสียง เสียงเงียบไปแล้วนะเสียง เสียงร้องของเด็กเงียบไปแล้ว
เสียงดังจากข้างหลังจริงๆผมไม่หูฝาดนะทุกคน
เดี๋ยวดูข้างนอกไหม
มันใช่ปะ ถ้าเราไม่ไปก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่พี่ ออกไปดูทุกคน เฮ้ยร้องเพลงวะ แต่จะเสียงคล้ายๆกันนะ
อืม
เสียงคล้ายๆคนนะ คือว่าเสียงคล้ายกับ ลาซูมากจริงเสียงร้องไห้เมื่อกี้
อืม
โอ้เสียงที่วัดสวดมนต์เพราะบ้านเราติดวัดไง
พระ พระกำลังสวดมนต์ทุกคนนะสวดจำวัดเย็นนะ ทำวัดเย็น
อุ้ยขนลุกเลยว่ะ บ้านหลังบ้านเจออย่างนี้ ลาซู
ได้ยินไหม
ใช่ลาซูไหม
พี่ไหมพี่ยินไหมได้ยินไหม ลาซูออกมาลาซูถ้าเป็นลาซูออกมา
เฮ้ย มันขยับวะ อย่างเงี้ยช่วงนี้
ลาซูใช่ลาซูไหมออกมา เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่เหรอวะ
นี่ไงนี่ไง พี่พี่
นี่ป่ะที่นี่ป่ะ
พี่พี่น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่
ใช่ไหมใช่สูไหม
ใช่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 
ใช่สูไหม
โอ้โหผมยาวขึ้นมากเลยนะ
โอ้แกไม่ตัดผมหรอวะข้างในอ่ะ ลาซูลาซูใช่ลาซูไหมแต่เสื้อใช่จำเสื้อได้
ใช่เสื้อเสื้อเราให้ไง
เสื้อได้เย็น ลาซูเอามึงมึงไม่เข้ามาน้องกลัวหรือเปล่า ลาซู ลาซู ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ทำอะไรพี่ไม่ คุยกับพี่ก่อนได้พี่มาเล่าให้พี่ฟังว่าเป็นอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ลาซู
เราใจเย็นใจเย็นเขาคุยกันมา
ลาซู ลาซูครับ ไม่ต้องกลัวมาคุยพี่ก่อนพี่มีเหตุผลพอ ถ้ากลัวคนอื่นรู้พี่จะไม่บอกใคร โอเคไหมมาคุยพี่ก่อนว่าเรื่องเป็นยังไงบ้าง ลาซู มามา มาคุยพี่ก่อนมา
เขาโตขึ้นเยอะทุกคนนะก็ผมยาวขึ้นเยอะเลย
แล้วผมยาวจังอ่ะไม่ต้องกลัวพี่ไม่ทำอะไร พี่จะไม่ฟ้องใคร พี่จะไม่ยังไม่บอกใครรู้แค่นี้ก่อน ลาซูมา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทุกคนต้องจำบ้านเราได้ทุกคน ลาซูนี่ไหนวะ ลาซูนี่มา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทุกคนลาซูจริงทุกคน น้องผมเอาผ้าบิดหัวไว้เหรอ ทำไมอ่ะ หนาวเหรอหนาวไหม ลาซู อ่ะแป๊บนึงนะลาซู ใช้ใครไปหาพ่อยัง ฮะ เป็นไรเป็นไรเนี่ยเป็นไรพูดให้พี่ฟังดิใช้ใครไปหาพ่อยัง เป็นไรเป็นไรพูดพี่ฟังดิไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง พูดพี่ฟังกันเป็นไร ฮะ ยังไม่พร้อมพูดเหรอหิวข้าวไหมกินข้าวยัง หิวข้าว หิวข้าวกินข้าวบ้างยังเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนั่งนี้นะอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะนั่งคุยกันแหละ อ่ะพูดให้ฟังหน่อยว่าเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะ นิดหนึ่งก็ได้นิดหนึ่งพี่ได้รู้รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงไง ไหนเล่าพี่ฟังหน่อยดิทำไมอยู่นี่ไม่ตัดผมผมเผ้ายาวอย่างเงี้ย ฮะ ยังผมยาวไม่ปล่อยใช่ไหมผมปล่อยผมยาวอย่างเงี้ยฮะ ฮะ ลาซูไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อยู่แล้วพี่อยู่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่มีใครว่าไม่มีใครว่าอะไร คุยดีคุยดี คนน้องก็ยังผมว่ายังเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะกูว่าเลยนะ คงจะคิดมากสิ่งที่ทำไปอย่างเงี้ยแต่ว่า อย่างที่บอกฮะต้องรู้ความจริงก่อนว่าที่ใครผิดใครถูกเพราะว่า อย่างที่บอกฮะผมไม่เข้าข้างน้องอะไรนะผิดก็คือผิดอะไรนะ
อืม
ตามตามกฎตามอะไรของเขาไปถูกก็คือถูกแค่นั้นเอง
จะต้องบอกต้องต้องดูเหตุผลว่า น้องคนนั้นอะที่มีปัญหากับ มีปัญหากับไอ้ ลาซูเนี่ย เขาพูดอะไรแทงใจดำลาซูหรือเปล่า
อืมเรื่องแบบเป็นคนป่าอย่างนี้หรือเปล่า
ถึงทำให้ลาซูถึงกับต้องลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายเด็กคนนั้นจนเจ็บ
ในกล้องมองเห็นแบบเนี้ยพอน้องไม่อยากยังไม่อยากขึ้นบ้านอันนี้
เห็นเห็น
เฮ้ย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  หมามันจำไม่ได้เฮ้ย
รวยไป
ไอ้รวย หมามันจำไม่ได้อะ
ไปรวยไป
เมื่อกี้แม่เมื่อกี้ทำอะไรมา
ไป ฮะ ตีตูดมัน
ไอ้ตัวมันตกใจ ลาซูว่าไงมาพี่อยู่นี่ละ อ่ะลาซูจะขึ้นบ้านยัง จะขึ้นบ้านยังยังไม่อยากขึ้น
หิวข้าวไหมหิวข้าวไหมหิวน้ำหิวท่าไหม
หิวข้าวกินข้าวเลยปะ กินข้าวเลยปะ กินข้าวเลยปะ น้องว่าคงจะทำใจเยอะไม่ได้เฮ้ยแมว นี่แมวมาหาจำแมวได้ปะเนี่ยมาหาเนี่ย บาซูเคยเล่นแมวจำได้ปะ
น้องกำลังกลัวตกใจทุกคนนะ เพราะว่าสิ่งที่ทำไปอาจจะร้ายแรง ซึ่งน้องชายผมน้องกิจมาบอกเขา แต่ผมยังไม่ได้สื่อสารกลับไปนะว่าผม เจอน้องเขาแล้วกลัวแบบน้องยังตกใจอยู่
อืม แม่ตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยคือน้องไม่มีที่พึ่งจริงนอกจากพวกเราคือมาหาพวกเรา พวกเราเขาพวกเขาคิดว่าพวกเราคือที่ปลอดภัย แต่บาลูยังไม่รู้เรื่องนี้นะ
เรา เราให้น้องแบบเป็น safe zone ให้น้องก่อน
อืม
ให้น้องอยู่พักผ่อนก่อน ค่อยว่ากันว่ายังไงแล้วก็ถ้าน้องพร้อมแล้วก็ให้น้องเล่าอีกที
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่เฉยชาไม่ไม่ว่าจะทำตัวไม่รู้ไม่ชี้นะ เราค่อยค่อยเป็นค่อยไปทุกคนนะถ้าเนี้ยเรา เป็นที่พาพึ่งพาน้องไม่ได้ถึงน้องจะผิดจะถูกก็ไม่รู้นะ น้องก็จะไม่เอาอีก
เอาเป็นว่าคืนนี้อาบน้ำสระผมให้น้องแล้วก็ให้น้องนอนนี้ก่อน
ใช่อย่างนั้นก่อนแล้วก็ค่อยบอกกิจพรุ่งนี้ก็ได้
อืม
ค่อยว่ากัน แต่ว่าดูดูถ้าบอกใช้กิจตามหาคืนเยอะๆนะทุกคนนะ
อืม
อาจจะบอกให้กิจให้รู้เรื่องก่อนเปล่า แล้วก็ให้กิจบอกเอออย่าเพิ่งบอกใครให้น้องพักผ่อนก่อนดีกว่านะ
อืม
จะให้กิจมาหาเดี๋ยวเอาแหวนที่ฐานไปนะให้กิจมาคุยที่บ้าน นะ ค่อยว่ากัน พาน้องขึ้นบ้านก่อนอะไรก่อนนะแล้วก็ให้น้องผมมาคุยกันกิจไอ้ให้นองกิจมาด้วยนะนั่งคุยกันให้รู้เรื่องไปเลย
อาทูไปขึ้น้บ้านไปอาทู อาทูไปขึ้นบ้านไป
ได้รู้กันแต่ตัวไปขึ้นบ้านก่อนไป
ยุงกัดยุงกัดไป
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไปโอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ให้คนจะพาน้องขึ้นบ้านก่อน
เดี๋ยวผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
มาทูไปนั่งโซฟากันไปไป
มาสู้มาสู้มา
อ่าทูไปไปนั่งบนโซฟากันไป
ตรงนี้เลย มอมแมมเนี่ยโอ้โหนี่ลุยป่าแบบนี้เนี่ย
น้องโตขึ้นเยอะทุกคนนะ
ฮะ ผมพ่อไม่ตัดเลยเนี่ยตัดผมไหมเปล่า
โต
ตัดผมไหม
โตขึ้นด้วยแล้วผมยาวขึ้นมากเลย
อ่ะชูไม่ต้องร้องชูไม่ต้องร้องเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าดีขึ้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะเอาแหวนที่สั่นให้กินดูเลย
แบบนึงแบบนึงอย่าเพิ่งอันนี้ก่อน น้องเดี๋ยวน้องตกใจ
ไม่กลัวกินเสียเอาให้มาเสียเวลามันเนี่ยมันก็เหนื่อย
น้องไม่ตกใจดิ ลาซูไม่ต้องร้องนะลาซู หรือบอกบาลูเดียวใหญ่
ยังมารู้รู้ข่าวนี้มารู้นี้แน่เลย แค่รู้ว่าลูกตัวเองหายไปก็แย่แล้วเนี่ยรู้ข่าวเรื่องของ เรื่องทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะ หนักเลย
ลาซูไม่ต้องร้อง
อืม
ลาซูพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเรื่องมันเกิดขึ้นยังไง ใครเริ่มก่อนใครผิด
เราทำอ่ะ เริ่มเลยเราเราทูเงียบเงียบถ้าไม่เงียบพี่จะบอกให้คนมันมาหาบารูนะเราทูนะเงียบอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเลย อ๋อเลิกร้องแล้วคุยพี่ดี
ลาซูไม่ต้องร้องแล้ว
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีพี่อยู่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมีพี่อยู่นะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
โอ้ลาซูบอกร้องแล้วลาซู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สารพานกินเดี๋ยวให้กินมาหากูแล้วก็ จะมาคุยกันจะได้รู้กัน สงสารน้องทุกคนนะก็คือน้องก็ไม่อยากเจออะไรอย่างนี้ทุกคนแต่ว่า บางทีบางอย่างมันก็ควบคุมไม่ได้พี่
ลาซูไม่ร้องลาซูไม่ร้อง
สื่อสารใช่ปะ ร้อยต้องใช้ผมมาพี่นั่งคุยกับลาซูแล้วก็ให้กินเกียรติของผมรับก่อนนะ คือเราไม่ใช่ว่าจะปิดบังแต่ว่าอยากให้น้องแบบได้ผ่อนคลายได้
ไม่ร้องลาซูไม่ร้อง
ได้แบบว่าได้ เปิดใจคุยเราก่อน
ผมน้องยาวมากพี่นะ ตัดเลยมั้ง
ร้อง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  จะใช่ไหม
อืม เอ้ยเบอร์เน่เบอร์เน่ต้อง
ไม่ร้องไม่ร้องเงียบละ ก็ขอให้กินมาเลยนะจะได้ให้น้องเราช่วยคุยกับเราให้รู้เรื่องแล้วก็ให้กินคุยเรื่องรู้เรื่องแล้วก็จะได้รู้ทุกอย่างแล้ว ให้ว่าไปพักผ่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ว่า
กิดมาแล้วกิดมาแล้วกิด
ไหน
กิด
มันเดินมาอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
กิด
กิดนี่เจอลาซูแล้ว
อ่ะ
เจอลาซูแล้ว
ไม่ร้อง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 
อย่าน้องคุยน้องคุยเราจะหนีหนี น้องน้อง น้องกลัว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 กินไม่ทำไรกินไม่ทำไรกินไม่ทำไร
กิดทำไรกิด มา
กินไม่ทำไรกินไม่ทำไร
มาคุยกัน
พี่กิดมาคุยด้วยไอ้กิด
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ต้องตกลงก่อนว่าเออต้องลงไป
ว่าเออ
อืม
น้องตกใจเนี่ย
น้องกลัวน้องกลัวน้องกลัวตัวเองโดนลงโทษหรือเปล่าแต่ยังไม่รู้ความจริงว่าเรื่องเกิดจากอะไรเพราะว่าคนที่เพื่อนที่มีปัญหาด้วยอะยังไม่ฟื้นมาพูดใช่ไหม
ใช่ต้องให้ไอ้ไอ้ต้องให้คู่กรณีมันอะ
แต่อาจจะ แต่กูว่าลาซูไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนหรอกคนเริ่มก่อนคือเด็กคนนั้น
อืม กินน้ำ
ลาซูไม่ต้องกลัวลาซูไม่ต้องกลัวพี่เขาไม่ทำอะไรพี่เขามามาอยากรู้ว่าลาซูปลอดภัย
ยังไงน่าจะ เอาให้อยู่นี้ก่อนบ่คืนนี้ต้องให้อยู่นี้ก่อนคืนนี้
คิดอยู่ว่าจะให้อยู่นี้ก่อนแล้วก็มึงอย่าเพิ่งบอกใครในเมืองลับแลรู้แค่ว่า อยู่บ้านกูมึงรู้คนเดียวพอโอเคไหม
อย่างนั้นก็ได้
ไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนแล้วก็ไม่อยากให้ต้องมาเจาะจงว่าน้องผิดยังไงเงี้ยยังอยากให้น้องอยากให้น้องแบบว่าพักผ่อนก่อน โอเคไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะถามน้องว่าเรื่องราวเป็นยังไงให้น้องเปิดใจคุยกูโอเคไหมกูเล่าให้มึงฟังแต่ถ้าน้องพูดถูกพูดผิดหรือว่าพูดไม่จริงอ่ะค่อยว่ากันกับผู้กองดีที่กำลังเขาหลบอยู่อ่ะโอเคไหม
อืม ได้
ก็อยากให้มึงแบบ ไว้ใจโอเคไหม
ได้
ว่า
เดี๋ยวกูพูดกุญแจมึงเข้าให้น้องนี้ก่อนนะ
โอเคโอเค ลาซูไม่เป็นไรลาซูนี่พี่คนนี้ไม่ทำอะไรพี่กิจจำได้เปล่านี่อยู่ในเบอร์แบบเจ็บอ่ะพี่ไม่ทำอะไรรู้ป่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กิจไว้ใจนะไม่เป็นไร น้องปลอดภัยแล้วกูก็ดีใจแล้ว ลาซูไม่ต้องกลัวนะ ดูเรื่องตามนี้นะ คุยเข้าใจนะอย่าไปบอกใครนะ โอเคนะกูให้น้องนอนนี้แหละคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ให้น้องเล่าความจริงให้กูฟัง คืนนี้น้องจะไม่พร้อมแล้วก็ไม่เป็นไร ให้น้องพักผ่อนก่อน นี่พี่พี่เขาไม่ทำอะไร
เออ ไม่ต้องรู้ว่า
โอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ตามนี้ทุกคนนะจะให้น้องลาซู อยู่นี้ก่อนนะทุกคนนอนคืนนี้ แล้วก็ยังไงก็จะให้น้องชายผม ไปบอกคนในเมืองว่าน้องปลอดภัยแค่นั้นแหละทุกคนนะไม่ต้องบอกว่าอยู่ไหนยังไง เพราะว่าน้องก็คงยังไม่พร้อมที่จะกลับแล้วก็ไม่พร้อมที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะนอกจากพวกเรา ผมแล้วรอลุ้นว่าพรุ่งนี้เช้าน้องจะเล่าให้เราฟัง แล้วก็ให้รู้ความจริงทุกอย่างว่าใครผิดใครถูกยังไงทุกคนนะเราไม่อยากให้
เดี๋ยววันนี้อยู่นี้ก่อนอาบน้ำพักผ่อนนี้ก่อน
ค้างคาใจ ใช่ก็คือ ผมว่าทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยดี
โอเค
นะทุกคนนะทุกอย่างผ่านไปได้น้องชายผมมาเข้าใจผมนะ
กินเดี๋ยว
น้องชายผมเข้าใจผมแล้วก็
เดี๋ยวให้น้องนอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปส่ง
อืม
คุยกับยายรู้เรื่องแล้ว
ก็ตามนี้ทุกคนนะฝากพี่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจน้องลาซูทีแล้วก็ให้น้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ เดี๋ยวก็เรื่องของบาลูค่อยว่ากันเลยนะค่อยเล่าพอฟังนะ ตามนี้ทุกคนนะ ไปขอปิดคลิปแล้วก็ขอให้น้องชายผมเดินทางกลับสวัสดิภาพกิจเจอกันกิจขอบคุณมากนะขอบใจมากนะ
ไปก่อน
โอเคน้องชายผมมากลับเมืองแล้วนะไปอยู่กับลูกกับกับเมียกับครอบครัวเขา เดี๋ยวทางนี้ก็กำลังทำกับข้าวให้น้องอยู่แล้วก็เดี๋ยวหุงข้าวกินกับน้องพร้อมกัน โอเคครับพี่ครับแล้วพบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับผม